ประตูพลังชีวิตของฟางปิงถูกปิดผนึกแล้ว สภาพจิตของเขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้ว สภาพจิตของฟางปิงเป็นรูปธรรมแล้ว ฟางปิงกลายเป็นปรมาจารย์ปรมาจารย์ฟาง ขุมพลังระดับปรมาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ ไม่เคยมีมาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าชื่อของเขาอยู่ในแรงปรมาจารย์ เหตุใดข่าวลือจึงเกินความจริง เป็นไปได้ไหมที่ฉันให้รางวัลพวกเขาทุกครั้งที่พวกเขาชมเชยฉันสำหรับความก้าวหน้าก่อนหน้านี้ ทำให้พวกเขากลายเป็นนิสัยชอบคุยโวมากเกินไป มันเป็นบาป ฉันไม่สามารถสอนเรื่องเลวร้ายให้เด็กๆได้ ฟางปิง เจ้าเด็กคนนี้ ครู ทำไมคุณถึงดูโกรธขนาดนี้ คุณไม่ควรแสดงความยินดีกับฉันก่อนใช่ไหม ห่วงจริง แรงเจ็ด ลู่ฟงโหลแรงเจ็ด มันไม่ใช่แค่การทำให้จิตเป็นรูปธรรมใช่ไหม ไม่ใช่แค่ว่าฉันกำลังจะแซงหน้าพวกคุณทุกคนหรอกเหรอ คุณจะเป็นครูได้อย่างไร ถ้าคุณไม่มีความโอบอ้อมอารีขนาดนี้ ทำไมคุณไม่บอกฉันล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ คุณเป็นเพียงระยะเริ่มต้นแรงหกขั้นกลาง ฟัง คุณอาจมีสภาพจิตของคุณเป็นรูปธรรม แต่คุณไม่ใช่แรงเจ็ด นักสู้แรงเจ็ดไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับจิตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงร่างกายด้วย ฉันมีกระดูกสีทอง ฉี่และเลือด ฉันเกือบจะ เก้าพัน แคลแล้วเหมือนกัน การผสานพลังจิต ฉันจะดูว่าคุณกล้าที่จะบอกว่าคุณได้บรรลุถึงการผสานพลังจิตหรือไม่ ฉันยังสามารถรวบรวมพลังแห่งสวรรค์และโลกได้ ไปให้พ้น หุบปาก โอเค ฉันจะไปหาพี่หวังและคนอื่นๆ เพื่อฝึกฝนต่อ หลังจากที่สภาพจิตของเขาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ฟางปิงกลับมาที่ห้องพลังงานแล้ว ในขณะที่ช่วยหวังจินหยางและลี่ฮันซงปิดประตูพลังชีวิตของพวกเขา เขาเริ่มศึกษาเทคนิคการต่อสู้ทางจิต เหตุใดชื่อของเทคนิคการต่อสู้ของผู้อาวุโสเหล่านี้จึงน่าอายมาก ดาบสังหารเทพ หมัดที่ไม่มีใครเทียบได้ของโลก ฉันไม่สามารถพาตัวเองไปตะโกนพวกเขาออกมาได้ ชื่อของเทคนิคการต่อสู้ไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือการควบคุมความแข็งแกร่งของคุณ การใช้เทคนิคการต่อสู้ของผู้อื่นอาจไม่อนุญาตให้คุณเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของคุณได้ ฉันไม่ได้มีความหวังมากขนาดนั้น หากฉันสามารถออกแรงได้ครึ่งหนึ่ง ฉันก็ไม่คิดว่าตัวเองอ่อนแอ นอกจากนี้ นักศิลปะการต่อสู้ของสุสานใต้ดิน ไม่สามารถเข้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นกัน คุณกำลังพิจารณานักศิลปะการต่อสู้จากภูมิภาครอบนอกของสุสาน อัจฉริยะทุกคนอยู่ในเขตต้องห้าม สภาพจิตของฉันเทียบเท่ากับแรงเจ็ด ด้วยพลังที่ระเบิดออกมา ฉันสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้อย่างแน่นอน นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่มีให้ต่อสู้ คุณควรเข้าใจสิ่งนั้น การต่อสู้ของนักศิลปะ การต่อสู้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ความสามารถในการต่อสู้ การตัดสินของสถานการณ์ ตลอดจนความกล้าหาญและความเข้าใจในจังหวะเวลา แต่เมื่อต้องต่อสู้กับนักศิลปะการต่อสู้ของสุสานใต้ดิน ชีวิตและความตายเป็นเพียงเรื่องของวินาทีเท่านั้น ใครจะให้ฉันมีเวลาจับและรอ ฉันกลัวว่าหากคุณยังคงทำเช่นนี้ คุณจะสูญเสียสัญชาตญาณในการต่อสู้ คุณมีความเข้าใจที่ชัดเจน แต่คุณคุ้นเคยกับการฆ่าศัตรูด้วยการบดขยี้พวกเขาโดยตรง ซึ่งไม่ใช่เรื่องดี ในการต่อสู้ครั้งก่อนที่เมืองลอเรล ผู้ทรงอำนาจที่ประสบความสำเร็จในการผสมผสานพลังจิตถูกคุณลากจนตาย และคุณยังฟื้นพลังชีวิตและพลังจิตของคุณหลายครั้งอีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากคุณปกปิดออร่าของคุณในวันนั้น และซ่อนอยู่ในความมืด หัวเหล็กและฉันคงจะถ่วงเขาไว้ และสร้างโอกาสให้คุณฆ่าเขาในกระบวนท่าเดียว คุณหมายถึง ฉันเหมาะที่จะเป็นนักฆ่ามากกว่าเหรอ นักศิลปะการต่อสู้ทุกคนเป็นนักฆ่าจริงๆ โดยทุกคนใช้ราคาที่ต่ำที่สุดเพื่อฆ่าศัตรู คุณพูดถูก หลังจากล้มเหลวในการสังหารศัตรูด้วยการโจมตีอันทรงพลัง พวกมันอาจไร้พลังและสามารถรอความตายได้เท่านั้น แต่ฉันแตกต่าง ฉันมีระบบ ฉันเข้าใจ จากนี้ไป ฉันจะมุ่งเน้นไปที่เทคนิคการต่อสู้สองแบบ ประเภทความเร็วและการโจมตีครั้งเดียว พี่หวังขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ความรู้สึกกำลังมา ฉันจะพังทลายเหมือนกัน ฉันจะไปที่ดาดฟ้าเพื่อทะลวงขั้นด้วย รอข่าวดีของฉัน แม้แต่หัวเหล็กยังเรียนรู้ที่จะอวดอีกเหรอ ดูท่าทางที่คุณทำสิ ไม่กี่วันต่อมา สมาคมศิลปะการต่อสู้ ฟางปิงไม่ได้แสดงตัวตนมาก นักนับตั้งแต่เขากลับมาจากสุสานใต้ดินเทียนหนาน ฉันเคยกังวลว่าจะมีผู้หญิงคนอื่นพยายามเกลี้ยกล่อมเขา แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว แต่ชายทั้งสามนั้นอยู่ในห้องพลังงานและฝึกฝนร่วมกันเป็นเวลา ยี่สิบ วัน อาการคิดไปเองของเฉินหยุนซี ฟางปิงดูเหมือนจะไม่สนใจผู้หญิงมากนักเช่นกัน ไอ้เวน ผู้ชายใจร้าย น้องสาวหยุนซี ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ ไม่ได้ปลูกฝังเหรอ รู้สึกไม่สบายเหรอ ใช้ได้ ฉันจะแจ้งข่าวบางอย่างที่จะช่วยให้คุณมีกำลังใจขึ้น ตอนนี้ฉันอยู่ระดับสูงของแรงห้าแล้ว ประธานฉิน ฟางปิงไม่อยู่ที่นี่ ฉันมาที่นี่เพราะฉันรู้ว่าเขาไม่อยู่ ฉันได้รับการปลูกฝังอย่างหนัก แต่เขามักจะบดขยี้ฉันด้วยความสำเร็จที่มากขึ้น อย่างน้อยฉันก็สามารถแกล้งทำเป็นต่อหน้าคนอื่นได้ใช่ไหม ทุกคน มองมาที่ฉัน ฉันมีประกาศ ฉันฉินฟงชิงได้บรรลุระดับสูงของแรงห้าแล้ว โอ้ ยินดีด้วย พี่ฉิน ตอนนี้ฉันอยู่ในระดับกลางของแรงหกแล้ว ใช่แล้ว พี่หวังก็อยู่ระดับกลางของแรงหกเหมือนกัน พี่ฉิน คุณได้มาถึงแรงห้าแล้ว ไม่เลวไม่เลว พวกคุณออกมาจากความสันโดษทันทีหลังจากฉัน คุณกำลังพยายามที่จะยุ่งกับฉัน นานแค่ไหนแล้วที่คุณบรรลุแรงหก และตอนนี้คุณอยู่ระดับกลางแรงหกแล้วหรือ คุณยังต้องการให้ฉันมีชีวิตอยู่ไหม ฉันไม่สามารถตามพวกเขาทันได้ แม้ว่าฉันจะทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝนอย่างหนัก มันจะต้องมีบางอย่างที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการก้าวหน้าในหนึ่งเดือน ฟางปิงเรียกพวกเขาไปที่โม่ตูเพื่อฝึกฝนทันทีที่พวกเขาถึงแรงหก มีบางอย่างผิดปกติ ฟางปิงจะต้องเป็นผู้บงการเบื้องหลังฉากที่ทำให้พวกเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มีข่าวจากกรมการศึกษาขอให้คุณมาพบกันที่เกียวโตโดยเร็วที่สุด การแข่งขันระดับเยาวชนจะจัดขึ้นที่นั่น ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปถึงแรงหกก่อน แล้วค่อยหาทางให้ฟางปิงมาช่วยฉันให้ก้าวหน้า ที่เลวร้ายที่สุด ฉันจะร้องไห้อีกครั้ง เข้าใจแล้ว ฉันอยากรู้จริงๆ เกี่ยวกับเทคนิคการต่อสู้ของนักศิลปะการต่อสู้จากต่างประเทศ ฉันจะได้สัมผัสมันในครั้งนี้ สนามบินเกียวโต เราอยู่ในเกียวโต หัวเหล็กกลับไปหามหาวิทยาลัยเมืองหลวงเพื่อพบครูของเขา ไปดูสถานที่กันก่อน ฟางปิงพี่หวัง มาเลย ฉันจะพาคุณไป เจียงเฉาแรงหกสตาร์ซิตี้ อ้วนเจียง ทำไมคุณถึงมารับเราที่นี่ ฉันแค่เป็นผู้นำทาง ฉันไม่ใช่เด็ก ฉันเป็นนักศิลปะการต่อสู้แรงหก ฉันจะนำทางผิดได้อย่างไร เข้าไป เบลดี้ไม่มาเหรอ เขาแค่แรงห้าเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงไม่ผ่านการรับรอง ดูเหมือนว่าพวกคุณไม่ได้อยู่เฉยๆ ในช่วงนี้มีกลิ่นเลือดติดตัวคุณ ฉันฆ่าสองคนแรงหกในครั้งนี้ ช่วงแรกเหรอ คุณสามารถคาดเดาสิ่งนี้ได้หรือไม่ นั่นน่าทึ่งมาก การแข่งขันจะจัดขึ้นที่ไหน ที่สำนักงานใหญ่ของสมาคมศิลปะการต่อสู้ คนอื่นๆ ส่วนใหญ่มาถึงแล้ว ยกเว้นสวรรค์ของพระเจ้า สวรรค์อะไร องค์กรต่างประเทศหรือ โอ้แย่เลย ฉันไม่ได้บอกคุณเกี่ยวกับนักศิลปะการต่อสู้จากต่างประเทศ มีหกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันโควต้านี้ บางคนเป็นตัวแทนของรัฐบาล ในขณะที่คนอื่นๆ เป็นตัวแทนกองกำลังของตนเอง และพวกเขาเองอาจไม่มีชื่อเสียงใดๆ ในโลกภายนอก นอกเหนือจากจีนของเราแล้ว อีกห้าฝ่ายยังเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าโบราณจากเอเชียใต้ สวรรค์ของพระเจ้าจากยุโรป โลกวันต้าจากแอฟริกา เมืองโทเทมจากอเมริกาเหนือ และภูเขาอันเดรสจากอเมริกาใต้ มี สามสิบ จุดเพื่อเข้าสู่เขตต้องห้าม เงื่อนไขเรียบง่าย ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี โหมดการแข่งขันเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่ง นั่นยุติธรรมใช่ไหม ใครก็ตามที่แข็งแกร่งกว่าจะเป็นผู้ชนะ ปัญหาคือมีคนเข้มแข็งจำนวนมากในปีนี้ นอกเหนือจากชาวต่างชาติแล้ว ในหมู่คนของเราเองยังมีแรงหกสูงสุด สี่ คน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือประเภทผสานพลังชีวิตและพลังจิต พวกคุณจำเป็นต้องทำงานหนักมากขึ้นจริงๆ และฟางปิง คุณต้องระวัง ตระกูลหยางได้ส่งคนมาที่นี่ในครั้งนี้ ไม่ได้อีกแล้วเหรอ แม้แต่รัฐบาลยังคิดว่าฉันได้บริจาคเงินเท่านั้น ตระกูลหยางไม่เห็นคุณค่าในความมีน้ำใจของฉัน และยังอยากเจอปัญหากับฉันอีกเหรอ อนิจจา บรรพชนและผู้เฒ่าแห่งตระกูลหยางเสียชีวิตทั้งคู่แล้ว บรรพชนคนอื่นๆ เมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากของตระกูลหยางก็ได้ยกเว้น และอนุญาตให้ผู้ที่มีแรงหกสูงสุดของพวกเขา ซึ่งมีอายุมากกว่า สามสิบ ปี เข้าร่วมการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม พวกเขากำลังใช้วิธีการหลอกลวง แล้วพวกเขาจะต่อสู้กับคนของพวกเขาจากประเทศจีนได้อย่างไร ลองคิดดูสิ ในปีที่แล้ว พวกเรารุ่นที่สองได้แข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งนั้น ในปีนี้ เมื่อพวกคุณเพิ่มเข้ามา การแข่งขันจะดุเดือดมากขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเราต้องต่อสู้เพื่อมัน ฉันแค่เตือนคุณ แต่เนื่องจากคุณแข็งแกร่งมาก คุณจะสบายดี สมาคมศิลปะการต่อสู้ คุณพูดทั้งหมดนี้เพียงเพราะคุณต้องการให้ฉันดูแลคุณในภายหลังใช่ไหม ฉลาดหลักแหลม นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึง ตราบใดที่คุณปกป้องฉันจากนี้ไป ฉันจะแจ้งข่าวลับสุดยอดเหตุการณ์สำคัญ หรือความเคลื่อนไหวของบรรพบุรุษแรงต้นๆให้คุณทราบ ในอดีตเขาจะต้องเป็นผู้ทรยศ ว่าแต่เพื่อนของคุณ ลี่เฟย และคนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ลี่เฟย และเจิ้งหนานฉีขึ้นถึงจุดสูงสุดแรงหกแล้ว คราวนี้พวกเขาค่อนข้างจะบ้า ยอดเยี่ยมมาก พวกเขาเก่ง แต่พวกเขายังต้องถูกบทขยี้เซียวเฟย บอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของฟางปิง และคนอื่นๆ พูดสิ นี่เป็นวิธีที่คุณปฏิบัติต่อพี่ชายอาวุโสของคุณหรือ คุณคิดว่าฉันจะไม่ทุบตีคุณเหรอ หลี่เฟยแรงหกสตาร์ซิตี้ ฉันเคยพูดหลายครั้งแล้ว พวกเขาจะมาที่นี่เร็วๆนี้ แล้วทำไมคุณไม่ลองทะเลาะกับพวกเขาล่ะ ไม่ เราไม่สามารถ หลี่ยี่หมิงแรงหก ทหาร ฉันกลัวว่าถ้าฉันฆ่าพวกเขามันจะอธิบายได้ยาก เมื่อเรามีอำนาจในการต่อสู้ แม้แต่การซ้อมก็สามารถกำหนดชีวิตและความตายได้ เราแตกต่างจากเด็กๆของคุณ ตอนนี้ฉันอยู่ในแรงที่หกแล้ว แรงหกสูงสุดนั้นไม่เหมือนกันทั้งหมด พวกคุณสบายดีสำหรับการเล่นเกม แต่เพื่อชีวิตและความตาย แค่ลืมมันไปซะ เซียวเฟย โลกภายนอกกำลังบอกว่านักศิลปะการต่อสู้แบบทหารเป็นคนแรกในกลุ่มเดียวกัน ตามมาด้วยมหาวิทยาลัยศิลปะการต่อสู้ นี่ผิด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านักศิลปะการต่อสู้แบบทหารเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตาม อันดับที่สองควรเป็นบ้านของนักศิลปะการต่อสู้ของผู้พิทักษ์ ตามมาด้วยมหาวิทยาลัยศิลปะการต่อสู้ในอันดับที่สามและแผนกนักสืบในอันดับที่สี่ต่อไปเป็นนักศิลปะการต่อสู้จากรัฐบาลท้องถิ่น และจากนั้นก็เป็นนักศิลปะการต่อสู้ระดับกลางและระดับสูงในสังคม ในครั้งนี้มี แปด หน่วยงานจากรัฐบาลกลางและกรมทหาร คนอื่นๆต่างก็เย็นชามาก แต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถหยุดพูดได้ตลอดทั้งวัน เจิ้งหนานฉี ยอดแรงหกสตาร์ซิตี้ ซูซีซูระดับกลางแรงหกสตาร์ซิตี้ เราไม่สามารถละเมิดภูมิหลังของเขาได้ พวกเขาล้วนเป็นทายาทของปรมาจารย์ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาแยกจากกันกี่รุ่น เขาเป็นหลานชายของปรมาจารย์ชั้นนำ ลี่เจิ้นรัฐมนตรีกระทรวงทหาร ด้วยการสนับสนุนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เป็นการดีกว่าที่จะไม่ยั่วยุเขา มันค่อนข้างน่าเบื่อ ฉันอยากให้สัตว์อสูรสองตัวมาต่อสู้ มากกว่าเฝ้าดูคุณสองคนทะเลาะกัน หยางเฟิง rank หก Star City หยางมู่ rank หก Star City เมื่อเสือไม่อยู่ ลิงจะเป็นราชา ผู้ทรงอำนาจที่แท้จริงกำลังซ่อนเร้นความแข็งแกร่งของตน และสละเวลาของพวกเขา ในขณะที่คนทั่วไปไม่ทราบถึงความใหญ่โตของสวรรค์และโลกด้วยชื่อเสียงอันเป็นเท็จ ไปให้พ้น คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ต้องการต่อสู้กับฉันหรือ หากคุณสามารถต้านทานการโจมตีด้วยดาบของฉันได้สามครั้ง ฉันจะถือว่าคุณเก่งที่สุด คุณอายุ สามสิบ แล้ว และคุณยังแกล้งทำเป็นหนุ่มอยู่ ทำไมคุณไม่ปล่อยให้หยางชิงของคุณทำมันล่ะ เขายังคงเชื่อถือได้มากกว่าคุณ ลี่ยี่หมิง คุณกำลังใช้ประโยชน์จากการตายของบรรพชนของฉัน ไปให้พ้น หยุดใช้พื้นหลังของคุณตลอดเวลา หากคุณแข็งแกร่งกว่าฉัน ฉันจะยอมรับว่าคุณเป็นผู้ชาย หากคุณขี้ขลาดเหมือนสุนัข ฉันจะยังคงดูถูกคุณแม้ว่าบรรพบุรุษของคุณยังมีชีวิตอยู่ ออกไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว ไปให้พ้น ไม่งั้นฉันจะฆ่าคุณ อย่าใช้วาจาหยาบคาย จงรักษากิริยาให้สมกับเป็นผู้มีอารยะ แล้วถ้าฉันสาบานล่ะ คุณจะถูกเรียกว่าเป็นศิลปะการต่อสู้สายทหารได้อย่างไร ถ้าคุณไม่ก่นด่า พวกเรานักศิลปะการต่อสู้สายทหารก็ลุกขึ้นและก่นด่ากันทั้งนั้น หากเราสามารถเอาชนะพวกเขาได้ เราด่าพวกเขาจนตาย เรายังโกรธพวกเขาจนตาย มันช่างมีชีวิตชีวาจริงๆ สองคนที่ถูกด่านั้นมาจากตระกูลหยาง ระวัง คนที่ด่าพวกเขานั้นลำบากยิ่งกว่าอีก เขาเป็นหลานชายของลี่เจิ้น แย่ชะมัด แค่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ คุณคือฟางปิงใช่ไหม ฉันชื่อฟางปิง พี่ชายคนนี้โจมตีเราโดยไม่มีเหตุผล นี่เป็นที่ยอมรับไม่ได้ใช่ไหม ชิฉันแค่ล้อเล่น ทำไมคุณไม่ตีดาบให้ฉันด้วยล่ะ นั่นไม่จำเป็น ฉันชอบใช้ดาบ ฉันจะเฉือนคุณ แต่คุณจะต้องวิ่งหนีก่อน ฉันไม่สามารถหลบมันได้ ฉันแค่ล้อเล่น ทุกคนกรุณาอย่าหัวเราะเยาะฉัน คุณต้องการที่จะเล่นเพิ่มอีกนิดไหม คุณเรียกสิ่งนี้ว่าเล่นรอบๆเหรอ ทุกคนยังไม่ได้แสดงศักยภาพของตนต่อชาวมหาวิทยาลัยเมืองหลวง แต่ชาวมหาวิทยาลัยเมืองหลวง ได้แสดงศักยภาพของตนแล้ว นี่คือถิ่นของพวกเรา พวกเขาต้องการแย่งชิงทุกสิ่งทันทีที่พวกเขามาถึง